นะครับ ขบวนสองห้าเก้าครับมาในเวลาสี่โมงสามสิบแปดนาทีนะครับ ต้นทางชลบุรีไปทางน้ำตกนะครับ เดี๋ยว ลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ฟันเดย์ขึ้นเลยนะครับ มาครับอ่านซ่อมนะครับ มารอดูหมายเลขกันเลยนะครับ ซี ซี หนึ่งเก้านะครับอ่านซ่อม อ่านซ่อม ซี ซี หนึ่งเก้านะครับเข้าสถานีกาญจนบุรีเลย ไม่ต้องไลน์มารอแป๊บหนึ่ง นะไปแล้วครับ
ก็ผัดทอง นี่